ในการทำงานไว้ก่อน
ก็
มองตรงนี้ยังไงคะ
รัฐบาลเดินหน้าทำงานอยู่แล้วครับรัฐบาลก็พยายามจะไม่วอกแวกเพราะรู้ว่ามีภารกิจที่พี่น้องประชาชนมอบหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่การทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะปกตินะนั่นคือทางออกของการแก้ปัญหาที่เป็นจริงนะครับ
อืม
ส่วนว่าจะทำยังไงในจังหวะไหนนี่ก็หารือกันได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ใช้ ตรงนี้เป็นคาถาในการที่หยุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ขยับขับเคลื่อนไปในระบบที่มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
อืม ค่ะถ้าประเมินดูบริบทของสังคมก็ต้องบอกว่าสังคมไทยในยุคปัจจุบันแตกแยกไปมากพอสมควรทีเดียวแล้วก็ถ้ามีประเด็นร้อนๆเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ยิ่งแตกร้าวมากขึ้นจะทำอะไรอย่างไรหรือมองอย่างไรเพราะพรรคเพื่อไทยก็เป็นจุดหนึ่งในการที่จะเชื่อมหรือประสานตรงนี้ด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าเราอาจจะต้องปรับอารมณ์ความรู้สึกในการที่จะยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันให้มากขึ้น
ค่ะ
ผมไม่ได้ห่วงความแตกต่างของความคิดเห็นและการมองปัญหาและทางออกเพราะว่า
ค่ะ
ความแตกต่างมันเป็นสิ่งที่นำไปสู่การพัฒนา ส
อืมั
งคมที่มันจะพัฒนาไปได้มันก็ต้องใช้ความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายมาช่วยกันมองแต่ว่าอย่าไปทำให้คนมันต้องเหมือนกันในทุกๆอย่างเลยทั้งที่บางอย่างมันเป็นเรื่องที่มันผิดกฎเกณฑ์ผิดกติกาผมคิดว่าวันนี้อย่ากังวลใจเรื่องนี้มากเกินไปแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ยึดแนวที่สันติวิธีให้มากฟังความเห็นที่แตกต่างหลากหลายและพยายามจะปรับให้ทุกอย่างมันเข้าสู่ภาวะที่สังคมส่วนใหญ่ยอมรับได้
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรที่คนเห็นร่วมกันได้ 100% หรอกครับแต่ว่า ทำยังไงที่จะให้สิ่งที่ทุกคนสบายใจมากที่สุด
อืม
และค่อยๆปรับมันและให้เวลาในการที่จะปรับตัวไปต่างหากเป็นเรื่องที่ควรทำ
ค่ะที่ผ่านมาก็ดูเหมือนมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่จุดสำคัญอันหนึ่งเรื่องของความเชื่อใจถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อใจอีกฝ่ายหนึ่งจะประสานหรือจะทำอะไรยังไงในฐานะพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไรให้ฝ่ายหนึ่งเชื่อใจมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำจะไม่ไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมรับเนี่ยไม่ยอมรับในสิ่งนั้นได้ไหมคะ
เราก็ยึดหลักนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลักมันอยู่ที่ประชาชนเพราะนั้น
ค่ะ อืม
ทำให้เกิดความเชื่อใจไม่เชื่อใจก็คือเปิดเผยแล้วก็แจ่มชัดในสิ่งที่ทำแล้วก็มีหลักมีเหตุผลรองรับนะครับ
ค่ะ อืม
เราเองเราวันนี้เราก็ยึดถืออย่างผมวันนี้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยเราก็เตรียมปรับโหมดของเราในการที่จะเข้าหาประชาชนให้มากขึ้น
ค่ะ
ให้ข่าวสารข้อมูลให้มากขึ้น
อืม
นะให้ชัดเจนว่าแต่ในแต่ละเรื่องแต่ละส่วนเนี่ยเราคิดอะไรยังไงเราอยากจะทำอะไรและพี่น้องประชาชนเป็นเสียงสะท้อน ว่าถ้าวันนี้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับในการให้ประชาชนมีเสียงมีบทบาทในการที่จะกำหนดทิศทางของประเทศทิศทางของพรรคการเมืองร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวต่างๆมันจะง่ายกว่านี้แต่ไม่ใช่ยึดถือเฉพาะเพียงนักการเมืองไม่กี่คนกลุ่มการเมืองไม่กี่กลุ่ม
อืม
เรื่องนั้นที่ทำหน้าที่ในการที่อยากจะบอกว่าประเทศควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ อันนี้แสดงว่าเป็นยุทธศาสตร์หลักๆที่คุณภูมิธรรมมานั่งในฐานะผอ.พรรคเพื่อไทยก็คือจะวางปรับเขาเรียกกลยุทธ์การทำงานของพรรคทั้งหมด
ก็สองสามเรื่องที่ผมจะทำนะครับหนึ่งก็คือระดมทรัพยากรและบุคคลที่มี
หลักๆจะมีอะไรบ้างคะที่จะพอเห็น
ข้อคิดดีๆมีศักยภาพเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำงาน
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนาพรรคการเมืองให้มีบทบาทในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยให้มากอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คิด
ค่ะ
ก็คงจะเปิดพรรคให้ลงไปพูดคุยเป็น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ นักวิชาการกับบุคคลต่างๆในทุกสาขาวิชาชีพให้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเปิดบทบาทให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับพรรคการเมืองให้มากขึ้นที่ผ่านมาหลังจากที่มีการรัฐประหารแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ก็ ระบบของพรรคการเมืองต่างๆก็ถูกตอนถูกบีบถูกกำหนดในเงื่อนไขต่างๆนี่มากเหมือนกัน เรื่องการจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนี่ก็ค่อนข้างยากลำบากซึ่งอันนี้ก็ผิดวิสัยระบอบประชาธิปไตยที่ควรจะเป็น
อืม
ผมก็กำลังคิดว่าจะพัฒนาระบบอาสาสมัครของประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในพรรคการเมืองให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังคุยกับแผนกงานต่างๆของภายในพรรคอยู่แล้วก็คุยกับนักการเมืองของพรรคคุยกับส่วนต่างๆแล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้พรรคเป็นพรรคที่เปิดและก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดกำหนดและเป็นเจ้าของพรรคให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่วางทั้งหมดเนี่ยจะมาตอบโจทย์การเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้าด้วยไหมคะ
ก็ตอบโจทย์ทุกการเลือกตั้งแหละครับถ้าตราบใดที่พรรคการเมืองเป็นพรรคที่ประชาชนเขารู้สึกเป็นเจ้าของเขามีส่วนร่วมเขาก็จะปกป้องดูแลและเขาก็จะเสนอสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆงามๆเนี่ยให้กับพรรคได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
การเลือกตั้งกทมก็เป็นอีกหนึ่งการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงวาระที่มันพอดิบพอดีก็เท่านั้นเอง
ค่ะทราบมาก่อนหน้านี้นะคะว่าท่านนายกเองเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีการมอบหมายคุณภูมิธรรมไปดูยุทธศาสตร์การที่จะช่วงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมที่จะมีการเลือกตั้งให้วางยุทธศาสตร์วางเกมรวมถึงการสรรหาบุคคลที่จะลงเลือกตั้งด้วย นี่คือภารกิจหนึ่งของคุณภูมิธรรมด้วยไหมคะ
ก็เป็นภารกิจของผู้ในการพรรคอยู่แล้วครับ <laughs> ระยะเวลาของการเลือกตั้งก็ประมาณอีก ถ้าตามวาระก็ผู้ว่าท่านก็จะหมดวาระประมาณเดือนมกราคม
มกราค่ะ
การเลือกตั้งก็คงไม่เกินเดือนมีนาคมปีหน้าก็มีเวลาครับแต่ว่า พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรเฉพาะเผชิญเหตุการณ์ที่เผชิญหน้าในแต่ละช่วงนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในกำหนดการทางการเมืองที่เราทำเราก็เตรียมการในการทำล่วงหน้าอยู่แล้วการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เป็นทางหนึ่งก็คือทำยังไงที่เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าความต้องการของคนกรุงเทพมหานครจริงๆมีอะไรบ้างแล้วก็คนกรุงเทพเคยชินกับการปกครองของผู้ว่ากทมที่อยู่ภายใต้พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วต้องดูว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับประโยชน์ จากการทำงานของผู้ว่ากทมเนี่ยมีอะไรบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างก็จะนำมาสิ่งต่างนั้นเนี่ยมาแล้วเราก็อยากจะ ให้คนกรุงเทพเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เราเสนอตัวเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมได้เข้ามาบริหารการกรุงเทพมหานครเพื่อรับใช้พี่น้องคนกรุงเทพนะครับ
จะยากไหมคะในการเอาใจคนกรุงเทพต้องบอกคนกรุงเทพเองก็อาจจะต่างจากการเลือกตั้งในต่างจังหวัดในเรื่องของความแน่นอนฐานเสียงหรืออะไรเนี่ยอาจจะแปรปรวนไปตามสภาวะสถานการณ์ของการเมืองด้วยตรงนี้เป็นโจทย์ยากไหม
ผมก็ไม่คิดอย่างนั้นแหละครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถตอบโจทย์หรือยืนยันให้ท่านคนกรุงเทพทั้งหมดได้เห็นว่าเราก็เป็นพรรคการเมืองที่มีความตั้งใจจริง แล้วก็อยากจะทำอะไรให้คนกรุงเทพสิ่งที่สำคัญคือเราเสนอนโยบายที่ดีให้คนกรุงเทพได้
ค่ะ
ถ้าคนกรุงเทพได้เห็นนโยบายที่เราเสนอแล้วก็สอดรับกับสิ่งที่เขาต้องการแสดงว่าเราสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาได้โอกาสที่เราจะได้รับการไว้วางใจจากคนกรุงเทพก็น่าจะมี
ค่ะมีมองตัวบุคคลอะไรไว้บ้างหรือยังคะที่จะมาคัดเลือกที่จะมาลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม
ก็ยังมีเวลาครับคณะกรรมการคัดเลือก บุคลากรที่จะเลือก ลงกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ยังมีเวลายังตั้งเดือนมีนาหน้านะฮะยังมีเวลา
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่า ระยะเวลาสักระยะหนึ่งที่เหมาะสมนี่ก็คงจะเสนอตัวให้คนกรุงเทพได้พิจารณาแต่ขณะนี้สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการจะเสนอนโยบายที่เหมาะสมให้คนกรุงเทพได้เห็นว่าเรามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งดีๆที่เราคิดที่เสนอกรุงเทพมหานครตรงนั้นน่าสนใจกว่าและถ้าเราได้เสนอสิ่งที่ถูกอกถูกใจและก็ตรงประเด็นที่คนกรุงเทพกำลังคิดอยู่ เราจึงเสนอว่าไอ้นโยบายแบบนี้คนที่เหมาะสมคือใครคนกรุงเทพก็จะได้ตัดสินใจ ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง
ค่ะหนักใจไหมกรุงเทพฐานเสียงของประชาธิปัตย์ก็ต้องถือว่าแน่นการเลือกตั้งก็เป็นตัวหนึ่งในการบ่งชี้
ครับไม่หนักใจครับนักการเมืองเราเป็นนักการเมืองเรามีหน้าที่ที่ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจอยู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณภูมิธรรมนะคะ
ขอบคุณครับมีโอกาสหน้าคงได้คุยฝากความคิดถึงคุณดนัยด้วยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุยกับคุณดนัยนะคะโอกาสหน้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้เห็นหลากมุมมองนะคะหลายมิติทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของการบริหารการจัดการนะคะที่ร่วมอยู่ในทีมทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมเต็มกันต่อนะคะเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะคะเราจะไปดูท่าทีของกลุ่มนปชนะคะกันบ้างนะคะว่าผลการตัดสินหากออกมาในแต่ละแนวทางเนี่ย ทางกลุ่มแกนนำนปชจะดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณก่อแก้วพิกุลทองนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำนปชด้วยนะคะ โดยเฉพาะน่าจะชัดเจนแล้วนะคะว่าในวันที่13กรกฎาคมนี้จะไม่มีการนัดชุมนุมกลุ่มนปชที่จะไปรวมตัวกันที่ไหนอย่างไรแต่การขับเคลื่อนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไปพูดคุย กับคุณก่อแก้วพิกุลทองสวัสดีค่ะคุณก่อแก้วค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะในส่วนของทางกลุ่มนปชก็คงจะมีการประเมินสถานการณ์การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะวางหรือมองหรือคาดหมายว่าคำตอบจะออกมาอย่างไรคะ
ส่วนตัวนะครับส่วนตัวเชื่อว่า คงไม่แรงนะครับ
น่าจะไม่แรง
เชื่อว่าศาลคงวินิจฉัยขั้นต้นว่าศาล มีอำนาจรับคำร้องของผู้ร้องโดยไม่ผ่านอัยการสูงสุด
ค่ะ
นะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับ
มีอำนาจรับคำร้องค่ะ
แล้วก็ แล้วเมื่อศาลมีอำนาจรับคำร้องเนี่ยศาลก็มาวินิจฉัยต่อ ซึ่งผมเชื่อว่าศาลคงวินิจฉัย ทางใดทางหนึ่งนะครับทางหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญทั้ง ฉบับโดยการยกร่างใหม่ได้แต่ว่าต้องให้ศาล เป็นผู้วินิจฉัยว่า จะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
อืม
หรือไม่อีกทางก็บอกว่าแก้ทั้งฉบับไม่ได้ต้องไปแก้รายมาตราให้ไป เสนอกลับมาใหม่นะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสองทางนี้นะฮะ
มีความน่าจะเป็น ถ้าออกมาในแนวทางนี้ทางกลุ่มนปชนี่จบไหมคะจะมีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรต่อไหมคะ
ใช่ครับ คือโดยหลักการแล้วเนี่ยพวกผมมองว่าถ้าศาลมีคำวินิจฉัยว่าศาลสามารถรับคำร้องได้ โดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหนึ่ง ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ค่ะ
และก็สองขัดต่อหลักการประชาธิปไตยพื้นฐานที่บอกว่า อำนาจสามฝ่ายฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการเนี่ยต้องเป็นอิสระ นะครับและต้องตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าศาลสามารถแทรกแซงการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติได้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็แสดงว่าศาลก็จะมีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาว่า
ค่ะ
อำนาจสามฝ่ายมันไม่สมดุลกันนะครับ
อืม
มันจะผิดหลักการซึ่งตรงนี้เนี่ย พวกผมเอง ผมพูดในฐานะแกนนำนปชนะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่สามารถยอมรับตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันผิดหลักพื้นฐานอย่างรุนแรงนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ จะตามมาหลังจากนี้คือว่า ถ้าศาลมีการวินิจฉัยอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาพวกผมเองได้ยื่น ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง7ท่านนะครับ
ค่ะ
ยื่นไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
อืม
ยื่นในช่วงที่ศาล รับคำร้องของผู้ร้องห้ารายไว้เนี่ย พวกผมก็ได้ยื่น ต่อประธานวุฒิสมาชิกนะครับ ขอให้มีการถอดถอน7ตุลาการ
ค่ะ
ที่มีมติรับคำร้องนะครับซึ่งกระบวนการถอดถอนตรงนี้ ถ้าศาลมีคำวินิจฉัยอย่างที่ว่าเนี่ยพวกผมเองคงปล่อยให้กระบวนการถอดถอนมันก็เดินหน้าไปนะครับ
อืมค่ะและในส่วนของทางกลุ่มนปชจะขับเคลื่อนอะไรยังไงคะถ้า ผลออกมาแบบนี้ ที่บอกว่าคงจะต้องมีการดำเนินการอะไรบางอย่างนี่คือจะดำเนินการอะไรไหมคะ
คง ถ้าแค่นี้เนี่ยคงไม่ออกมาชุมนุม ประท้วงมากไปกว่านี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันถือว่าถึงแม้มันจะเสียหายต่อระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ถึงแม้จะเสียหายต่อหลักการแต่ว่า มันก็ ไม่รุนแรงถึงขนาดที่ว่าต้องเผชิญหน้าแตกหักกัน นะครับ
ก็คืออาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้แต่ก็คงจะไม่ออกมาเคลื่อนไหว
ส่วนของนปช.คงไม่เห็นด้วยและคงไม่ยอมรับตรงนี้แต่ว่าคงไม่ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับ
ค่ะ
คง ผลักดันเรื่องการถอดถอนต่อไปให้จบสิ้นกระบวนความเท่านั้นเอง
ก็ไปใช้กระบวนการในการที่ยื่นถอดถอนไปแล้วก่อนหน้านี้แทนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่กระบวนการ
ส่วนวันที่ 13กรกฎาคมนี้จะไม่มีนปช.คนเสื้อแดงหรือใครก็ตามเนี่ยไปชุมนุมที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่า
อันนี้ชัดเจน
เราไม่อยากให้ถูกมองภาพว่าเป็นการกระดอนศาล รัฐธรรมนูญแล้วก็ เราเชื่อว่าวันที่ 13 เนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามคงมีการไปเกณฑ์ อดีตคอมมิวนิสต์ มาคุ้มครองศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมวลชนสองกลุ่มไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย จะมีการวิวาทะหรือมีการเขาเรียกว่า มีทะเลาะวิวาทเล็กๆน้อยๆกันแล้วมัน ทำให้ภาพไม่ดี
เดี๋ยวจะบานปลายภาพไม่ดีค่ะ
ใช่นะฮะก็
ก็ดีอย่างน้อยไม่ทำให้สถานการณ์
เลยขอร้อง
ค่ะ
ทุกฝ่ายว่าอย่าไปกันเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรจะกลับขึ้นค่อยดูหลังคำวินิจฉัยจะดีกว่า นะฮะมันจะทำให้สังคมไม่กังวลเรื่องนี้นะครับ ถ้าไปอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวสังคมก็วิตกกังวลได้
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะงั้นต้องขอบคุณนะคะคุณก่อแก้วค่ะ
ขอบคุณครับคุณอมรรัตน์ครับแล้ววันนี้คุณดนัยไม่อยู่แล้วครับ
ค่ะคุณก่อแก้ว คุณดนัยปลีกวิเวกไปต่างประเทศค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาค่ะ
อ๋อครับผม ครับผมขอบคุณครับคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณก่อแก้วพิกุลทองค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะและเป็นแกนนำนปช.ด้วยก็เห็นท่าทีชัดเจนแล้วนะคะแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยกับศาลเพราะมองว่าไม่ถูกต้องในแนวทางที่ทางนปช.ขับเคลื่อนแต่ก็ยืนยันชัดเจนว่าคงจะไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรใดๆในการที่จะออกมาเรียกร้องอีกนะคะก็ถือว่าชัดเจนใน
สวัสดีครับ